สวัสดีครับทุกคนกุ้งเองนะฮะวันนี้ก็จะมา review เมาส์มอยนะฮะให้ฟังเกี่ยวกับเจลล้างหน้าสำหรับผิวคนที่แพ้ง่ายหรือว่า sensitive skin นะฮะแบบใช้อะไรก็แพ้ไปหมดเลยนะฮะจะใช้อะไรล้างหน้าดีนะฮะวันนี้ก็เลยเอาตัวที่แบบเด็ดจริงแล้วก็มีให้เลือกหลายสูตรเลยหลายเบอร์เลย ซึ่งแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับปกติเนี่ยเจลล้างหน้าก็คือเจลล้างหน้าสูตรเดียวไปเลยนึกออกไหมหรือว่าแบบโฟมล้างหน้าก็คือแบบมีผิวขาวผิวมันผิวเป็นสิวอะไรเงี้ยแยกกันไปใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้เนี่ยผิวบอบบาง4เบอร์ให้เลือกนะฮะมีเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3ให้เลือกนะฮะตามแบบความเลเวลของการแพ้ง่ายหรือว่าความมันของผิวหน้าอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันเลยจ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะหลอดสีขาวหมดเลยนะฮะแต่ว่าจะมีเบอร์เขียนอยู่เป็นยี่ห้อ Facelabs นะฮะเป็น facial cleanser นะฮะ Pure Gel นะฮะจะมี number 0 number 1 number 2 number 3นะฮะ3สูตรนี้เลย จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นเวชสำอางที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ตัวที่ชื่อว่า PEA นะฮะ That Cocoyl Glutamate ก็คือจะเป็นตัวที่แบบสารทำให้เกิดฟอง หรือว่าสารทำความสะอาดแบบอ่อนโยน หรือเขาเรียกว่า gentle surfactant นั่นเองนะฮะซึ่งในทั่วโลกเนี่ยก็จะมีแบบ surfactant หลายเลเวลมาก เป็นทั้งแบบว่า strong harmful นะฮะแบบที่เขาใช้ในแบบแชมพู หรือว่าเจลอาบน้ำที่ใช้กับ body ใช้กับตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบโซเดียม lauryl sulfate อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ SLS เป็นต้นใช่ไหมฮะ ซึ่งเขาจะไม่นิยมมาใช้กับใบหน้า เพราะว่ามันผิวหน้ามันจะบางกว่า เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่เป็น gentle surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดผิวที่อ่อนโยนที่สุดตัวหนึ่งในตลาดเลยนะฮะซึ่งทั้ง 4 สูตรเนี้ยแยกตามสภาพผิวนะฮะก็คือเบอร์0เนี่ยสำหรับผิวที่แพ้ง่ายมากๆ ใช้อะไรก็แพ้ไปหมดก็เหมาะกับตัวนี้มากเลยนะ เป็นแบบไม่มี SLS ไม่มีสบู่ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอมนะฮะ แล้วก็มีสารประเภทที่เป็นโซเดียม PCA ซึ่งเขาเรียกว่า natural นะฮะ moisture factor ก็คือเป็นแบบตัวที่ผิวเรามีอยู่แล้ว ซึ่งมันจะถูกชำระล้างไปเวลาเราล้างหน้าใช่ไหมฮะ หรือว่าเวลาเราแบบขัดผิวแรงๆ สครับหน้าแรงๆ หรือใช้สบู่ที่มันแรงเกินไปเนี่ย สบู่ก้อนอะไรเงี้ย บางคนเอาสบู่ก้อนมาล้างหน้า ซึ่งแบบมัน harmful มากๆ มันแบบมันรุนแรงกับผิวมากๆ ไอตัว natural moisture factor ในผิวเนี่ยมันก็จะหายไปกับน้ำหายไปกับสบู่ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยใส่มาให้ด้วยเพื่อเป็นการเติมเต็มบำรุงไปในตัว คือเหมือนแบบล้างด้วยบำรุงด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยแบบเฮ้ยคอนเซปต์ดีอะนะฮะ แล้วก็เป็นสูตร hypoallergenic คือแบบไม่แพ้แน่นอนนะฮะทดสอบมันแล้ว แล้วก็ non comedogenic นะฮะศัพท์เยอะแยะเลยนะฮะ ก็คือไม่ก่อให้เกิดสิวนั่นเองนะฮะ ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันทั้ง 4 สูตรนี่เลยแหละนะฮะ แล้วก็ผ่านการ test หรือว่าผ่านการ recommend จากแพทย์ผิวหนังมาแล้วนะฮะก็เรียกว่า dermatologist นะฮะ recommend นะฮะ ราคาเท่าไหร่นะฮะ 125 บาทก็ถือว่าไม่แพงเกินไป เพราะว่ากุ้งเคยเจอแล้วไอ้พวกเจลล้างหน้าหรือว่า cleanser ล้างหน้าที่มันแบบขวดแล้วแบบ 500 หรือว่าเป็นพันก็เคยใช้เคยผ่านหน้ามาหมดแล้วนะฮะ ก็เนี่ย100กว่าบาท 120 125เนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะฮะ ก็เป็นชนิดแบบเจลแท้ๆเลยจุดเด่นของเขาคือเป็นเจลแท้ๆเนี่ยฮะดูเนื้อนะฮะปิ้งเนี่ยนะฮะเป็นเนื้อเจลแบบเจลแท้ ไม่ใช่เจลที่เกิดจากการใช้โซเดียมคลอไรด์มาทำให้เกิดเจลอะนึกออกไหมถ้าเจลปลอมอะ <laughs> เจลปลอมมันจะเป็นแบบโดนน้ำแป๊บเดียวก็คือหายไปแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเจลแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนน้ำแล้วยังเป็นเจลอยู่นะฮะ ก็ผสมฟองตีฟองปุ๊บเนี่ย ถ้าแบบผสมแค่น้ำเปล่าก็จะกลายแบบนี้นะฮะ ก็คือฟองจะไม่ได้เยอะมาก กลิ่นก็จะธรรมชาติมากๆเลย แต่ถ้าใช้ตีด้วยวิปโฟมเขาเรียกเลยนะ ใช้ตีด้วยที่ทำฟองอะที่ทำวิปอะที่ทำวิปโฟมอะนะที่แบบเป็นที่เป็นตะข่ายอะนึกออกไหมฮะ ก็จะเป็นฟองฟูแบบนี้เลยนะฮะปิ๊งนะฮะ ฟองแน่นมากนะฮะ แนะนำเลยให้ใช้คู่กับที่สร้างวิปโฟม ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็คือใช้แบบไอ้ที่อาบน้ำอะนะฮะแบบเนี้ยปิ๊งก็ใช้แทนได้เหมือนกันนะฮะ โดยการนะฮะบีบเจลลงบนฝ่ามือนะ แล้วก็ทำให้ตัวตะข่ายเปียกนะฮะ แล้วก็มาถูบนมือหรือว่าถูตะข่ายให้มันเกิดฟอง แล้วก็ลูดนะฮะ ลูดฟองออกมานะฮะ แล้วก็มาล้างหน้าได้เลยก็จะเป็นแบบ feel นี้นะฮะปิ๊งนะฮะล้างแล้วเนี่ยก็จะเป็น feel แบบชุ่มชื่น ไม่แห้งตึงนะฮะเป็น feel ที่แบบยังมีความแบบฟิล์มแบบเขาเรียกอะไรมีความลื่นๆผิวอยู่เล็กน้อยนะฮะจะเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์เป็นแบบตัวโซเดียม PCA ช่วยบำรุงผิวไปในตัวนะฮะก็เหมาะสำหรับวันที่แบบสบายๆตื่นเช้ามาล้างหน้าอย่างเงี้ยนะฮะใช้เลยขั้นตอนแรกนะฮะเบอร์ที่กุ้งชอบก็คือนี่นะฮะเบอร์ 3 oily skin นะฮะคือผิวมันเป็นสิวง่ายอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยเลือกตัวนี้เป็นหลักนะฮะสรุปจุดเด่นหรือว่าสรุปเรื่องที่กุ้งชอบเป็นเรื่องที่กุ้งชอบนะคือว่ากลิ่นแบบ natural มากๆไม่ใช่แบบกลิ่นเคมีกลิ่นน้ำหอมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะแล้วก็เป็น feel ที่แบบผิวแพ้ง่ายใช้ได้หมดเลยทุกสูตรเลยนะฮะก็แยกกันแบบผิวแห้งและแพ้ง่าย ผิวมันและแพ้ง่ายเนี่ยก็มีเบอร์ให้เลือกซึ่งแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อันนี้เป็นแบบอันแรกเลยนะฮะใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าสิวมันลดลงนะฮะสิวอุดตันหรือว่าเม็ดผดเม็ดผื่นต่างๆเนี่ยมันลดลงเพราะว่าผิวมันแบบไม่ระคายเคืองไม่แบบไม่ถูกทำให้มันไม่ถูกทำร้ายอ่ะนึกออกไหมฮะเป็นแบบ gentle อ่ะมันก็เลยแบบผิวมันก็เลยมีสุขภาพที่ดีไม่แบบไม่แพ้ไม่ double moisturizer ด้วยนะก็คือแบบชุ่มชื่นกว่าเดิมก่อนล้างอีกนะฮะก่อนล้างเนี่ยจะมันเป็นแบบ feel แบบเคลือบๆใช่ไหมผิวแบบคนเราเวลาแบบไม่ได้อาบน้ำทั้งวันมันก็จะมันๆเมือกๆแต่ล้างทิ้งเนี่ยบางทีใช้โฟมใช้สบู่มันก็จะเหี้ยงมันจะแห้งตึงมันจะเอี๊ยดๆแต่ตัวนี้เนี่ยไม่แห้งตึงมันก็จะยังแบบคือมอยเจอไรเซอร์ในผิวมันสูงกว่าใช้สบู่ทั่วไป 2 เท่าอะไรเงี้ยเขาเคลมมาอย่างนั้นซึ่งแบบรู้สึกจริงๆว่าผิวชุ่มชื่น ผิวแบบมันเด้งๆอิ่มน้ำนะฮะแล้วก็สะอาดแบบสะอาดกำลังดีอ่ะแล้วก็ natural กลิ่นดี แล้วก็ผิวมีความสมดุลไม่แห้งเกินไปไม่มันเกินไประหว่างวันคือผิวมันไม่ได้แบบมันจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะชอบตรงนี้แล้วก็ช่วยลดแบบการสะสมของแบคทีเรียในผิวสิวก็เลยเกิดน้อยลงด้วยนะฮะข้อเสียอะไรไหมก็มีบ้างก็คือปริมาณอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ50 กรัมนะฮะเป็นหลอดที่ค่อนข้างไม่ใหญ่มากอ่ะนึกออกไหมเพราะบางยี่ห้อก็จะแบบ100 มิล100 กรัม 120 กรัมหรือ200 กรัมก็มีแต่ว่าเขาขายกัน500อย่างงี้ก็มีใช่ไหมบางยี่ห้อใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ย100 กว่าบาท 120 เพราะนั้นเนี่ย50 กรัมแล้วเป็นเจลแท้ๆ เป็นเจลแบบเข้มข้น คือแบบตอนแรกบีบออกมานึกว่าอะโลเวล่าเจล นึกว่าแบบเจลว่านหางจระเข้ซึ่งแบบมันข้นมากๆ เพราะนั้นเนี่ย50 กรัมก็ถือว่าหยวนๆ เพราะว่า ข้นเข้มข้นจริงๆนะฮะแบบเป็นเจลที่แบบไม่ไหลเยิ้มไม่ไหลย้อยแล้วก็เกาะตัวดีมากผสมน้ำนิดเดียวก็คือแบบผสมมันก็แบบลื่นละมุนแล้วนะเนี่ยมันก็เล็กแต่พริกขี้หนูนะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยจะให้ติก็ติแค่นี้แหละว่าปริมาณน้อยกว่าชาวบ้านกันนิดนึงแต่ว่าจริงๆมันเข้มข้นนะถ้าใช้คู่กับตะข่ายสร้างวิโฟมก็จะยิ่งเลิศฟองจะยิ่งฟูฟ่องเลยนะฮะลองดูนะข้อดีเต็มไปหมดเลยนะฮะก็น่าซื้อนับว่าน่าซื้อและสอบผ่านสำหรับมาตรฐานกุ้งนะฮะคือส่วนผสมดี packaging สวยคือแบบดู clean clean สะอาดสะอาดนะฮะแล้วก็เป็นเวชสำอางที่แบบเหมาะกับผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยนะฮะก็ผ่านมาตรฐานของกุ้งแล้วนะฮะก็คือแบรนด์จากประเทศไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพดีหรือเปล่านะฮะนี่คุณภาพดีแนะนำแล้วรู้สึกแบบกล้าแนะนำนะฮะถือว่าสอบผ่านเลยนะฮะแนะนำเลยจ้ะนะฮะมีขายที่ไหนบ้างก็ ในแฟนเพจในเว็บไซต์ของเขานะฮะก็จะมีแบบ Facelabs ใช่ไหมก็ลองไปเข้าดูตามนี้เลยนะฮะหรือว่าร้านที่แบบพวกร้าน cosmetics ดังๆแบบใหญ่ๆอย่างแบบเชียงใหม่ก็จะมีแบบร้านแบบเรียกนะวิน cosmetics หรอที่แบบมีอะไรขายๆหลายๆอย่างในร้านเป็นร้านใหญ่มากๆเลยนะฮะขายทุกยี่ห้อเลยเนี่ยก็จะมีตัวนี้วางอยู่ด้วยนะหรือแบบที่จังหวัดที่อุบลก็จะมีแบบร้าน Beauty World นะฮะไม่ใช่นีน่า Beauty World ร้าน Beauty World ที่อุบลก็มีขายเหมือนกันหรือว่าง่ายๆสุดก็คือเข้าไปใน Facebook เขาแล้วก็ไปสั่งนั่นแหละส่งไปรษณีย์ได้เหมือนกันนะฮะก็ลองดูนะฮะจะชอบกันเนาะและมีประโยชน์กับการตัดสินใจซื้อนะจ๊ะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.